ต่อไปนะครับ คือข้อที่ 2 คลื่นหนึ่งมีความยาวคลื่น 0.5 เมตร และมีความถี่ 500 เฮิรตซ์ จงหาความเร็วของคลื่น ในข้อนี้เนี่ยต้องหา v นะครับ ก็คือความเร็วของคลื่น สิ่งที่ให้มาก็คือ f นะครับ แล้วก็ lambda สูตรที่ใช้ในข้อนี้นะครับก็คือ v เท่ากับ f คูณ lambda สิ่งต้องหาคือ v นะครับ f ก็คือ 500 แล้วก็ lambda ก็คือ 0.5 แทนค่าเลยนะครับ f ก็คือ 500 คูณกับ 0.5 v ก็คือ 250 เมตรต่อวินาทีนะครับ